สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนำมารับชม D-MAX 2020 นะ HI-LANDER Cab 4 นะขับเคลื่อน2ล้อใส่แหนบแอด นะครับ ยก2นิ้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้ใส่แค่แหนบแอดนะเราใส่ตัวรองก้อน ปีกนกนะครับรองก้อนปีกนกด้านหน้าด้วยนะเดี๋ยวค่อยพาไปชมกัน อันดับแรกต้องมาดู แหนบแอดกันก่อนว่าใส่กันยังไงนะนี่ก็คือหน้าตา การใส่นะครับนี่ก็จะใส่ อยู่ตรงกลางระหว่างแหนบโดยสารกับแหนบบรรทุกนะครับของ D-MAX เนี่ยแหนบบรรทุกจะมี2แผ่น เอ้ยไม่ใช่สิ น้ำเปล่า เนี่ยไม่ดูตัวกูครับเนี่ยมันมั่วจริงๆนะก็มีเสียงเด็กรบกวนขออภัยนะ ก็แหนบโดยสาร2แผ่นนะแหนบบรรทุก1แผ่นนะเมื่อกี้พูดผิด นะนี่เราก็ใช้โช้ค Profender sub tank ปรับ8นะแหนบก็เป็นของเป็น Profender นะ ถอดออกมาจากเจ้า D-MAX ตอนเดียวครับเคลื่อน4ล้อ นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะได้ความสูงประมาณ2นิ้วได้มั้งนะก็น่าจะ2นิ้วแหละนี่2นิ้วประมาณนี้ นะ มาดูทรงกันหน่อย นะรถก็จะสูงขึ้นนะด้านหลังเนี่ย ก็จะดีดสูงขึ้นนะประมาณ2นิ้วนะครับ นะ มันก็ไม่สูงมากนะ D-MAX ตัว Highlander เนี่ยมันไม่ได้สูง มากมายอะไรขนาดนั้นนะไม่เหมือนเจ้า BT 50 Pro หรือว่า Ford Ranger นะครับตัวนี้ความสูงมันตัวเตี้ยครับตัวสูงเนี่ยแบบไล่ๆกันเลยนะครับพอเราใส่แหนบแอดยก2นิ้วนะมันก็ ไม่สูงเกินนะครับนี่มันพอดีเลยพอดี ทีแรกนึกว่ามันจะสูงเกินไปนะแต่พอใส่ก็ พอดี ผมไม่ได้ใส่แผ่น รองที่แถมมานะครับ เอาไว้ใส่ในกรณีที่ใส่กันชนนะแผ่นรองชุดนั้นไม่ได้ใส่นะครับ นี่รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับถือว่า มันจะดู บึกๆนิดนึงนะ สูง เนี่ยใส่โป่งล้อก็จะแน่นกว่านี้นะแต่ผมไม่ใส่นะไม่ค่อยชอบนะโป่งล้อมันดู กว้างเกินไปนะก็เลยไม่ชอบใส่นะครับ นี่ขับ2นะ เอาเดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อนว่าเราใส่ตัวรองปีกนกยังไงนะครับ ครับนี่ตัวรองปีกนกนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะตัวสีดำๆนี่นะ รองปีกนกนะครับตัวนี้ยก อะไรกันลูก มั่วซะเหลือเกินในกุ๊กกัมนี่ก็ตัวรองปีกนกนะครับเรา ใส่เข้าไปนะตัวนี้ก็ ยกนิ้วครึ่งนะรู้สึกว่านิ้วครึ่งนะขันไอ้ โช้คปรับเกลียวได้นะตัวนี้ นะครับมันก็มืดๆนิดนึงนะ ขันขึ้นไป นะก็ให้ความสูงประมาณนิ้วครึ่งนะทางร้านบอกนะขับโคตรดีบอกได้คำเดียวนะ ขับโคตรดีนะ อาการดีดเด้งด้านหลังเนี่ยยังมีอยู่นะแต่ว่า มันเก็บได้ดีขึ้นนะ เก็บ รอยต่อแล้วพวกนี้ได้ดีขึ้นนะแทบจะรูดไปได้เลยแหละนะ เฮ้ย นี่ เจ้าตัวกุ๊บกับไปทำไม้แล้วอย่าไปทำมัน <laughs> นะรูปทรงก็โคตรเท่นะ เท่จริงๆนะขับโคตรดี <laughs> นะความรู้สึกการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเดี๋ยวผมหันล้อตรงก่อนนะจะได้ดูรูปทรงว่ามันจะอยู่ยังไง สตาร์ทเครื่องแบบ ก็ step นี้เอาไป ทำตามกันได้นะ step ใช้งานนะสำหรับตัว Highlander นะครับ นี่โอ้โหมันแทบจะไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเลยนะเนี่ย ยิ่งเราใส่ล้อ16นะครับโทรศัพท์ก็แม่เจ้าโฟกัสแสงได้โคตร ไม่รู้จะว่ายังไงกับมันดิ มันได้แค่นี้จริงๆขออภัยนะโทรศัพท์เนี่ย นี่ ก็ทรงประมาณนี้นะครับ มันไม่สูงมากแล้วก็ไม่เตี้ยมากนะครับของเดิมเนี่ยตัว Highlander จะบันไดเนี่ยโคตรเตี้ยเลยนะ <laughs> ผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้บันไดเลยนะส่วนสูงของผมเนี่ย173 74นะแทบจะไม่ได้ใช้บันไดข้างเลย <laughs> ก็คือก้าวขึ้นได้เลยนะแต่ตรงนี้ต้องใช้บันไดเหยียบนิดหน่อยนะ รูปทรงประมาณนี้โคตรเท่บึกบึนลุยได้ดี นะพอดีเอาไปลุย ช่วย ผู้ประสบอุทกภัยนะที่อำเภอวิภาวดีด้วย นะช่วงนั้นนะแล้วก็แม่เจ้าไปติดลม กลับมาแม่จะบอกในหัว ใส่แหนบเลยนะยกสูงเลยนะ ไว้โอกาสหน้าเผื่อ ได้ลุยนะ ลุยแบบเล็กๆน้อยๆนะตัวนี้สามารถลุยได้นะแต่ว่าถ้าไปลุยแบบออฟโรด โคลนเคลอะเนี่ยก็ไม่ไหว นะมันเป็นขับ2นะบวก traction control ก็มันก็คงไม่ไหวหรอกนะ แหมโคตรเท่นะบอกได้คำเดียวโคตรเท่นะในกล้องเนี่ยมัน ไม่ค่อยสู้แสงนะกำลังดีนะ ด้านหน้ายก1นิ้วครึ่งนะขันเกลียวขึ้นไป นะแล้วก็รองก้อนปีกนกนะข้อดีของตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกทั้งชุดนะถึงแม้ว่าจะยกนิ้ว ครึ่งหรือว่า2นิ้วเนี่ยใส่ตัวก้อนรองนะประหยัดนะไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกเป็นหมื่น นะคู่ละพันนะร้านที่ผมไปเปลี่ยน ด้านหลังก็แอดแหนบขึ้นไป2นิ้วโอ้โหโคตรเท่ นะครับ ล้อก็ Evo Sport 265 70 R16 นะนี่ทรงมันก็ได้เลยนะนี่ นะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะก็ <laughs> ก็อาจจะพูดไม่ค่อยถูกนะแล้วก็นี่กูกลับมั่วอีกแล้วมานี่เลย นะก็พูดไม่ค่อยถูกนะเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆนะครับเป็นการจัดทรงใหม่นะของเจ้า D-MAX 2020 นะ HI-LANDER Cab 4 นะครับเคลื่อน2ล้อยกสูงคันนี้นะอนาคตก็จะใส่กันชนเหล็กนะติดตามไม่ได้เลยนะถ้าตังมีนะก็ใส่ <laughs> ถ้าตังไม่มีก็ไม่ใส่นะประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม